เรื่องย่อละคร สื่อริษยา ปัญชลี พิธีกรและผู้ประกาศข่าวหญิงเบอร์หนึ่งในวงการโทรทัศน์ ถูกลูบคมโดยดาว พนักงานคนใหม่ของสถานี ดาวอยากขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแทนปัญชลี และดาวต้องการแย่งภาสกร คนรักของปัญชลี ซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของสถานีโทรทัศน์ เพราะภาสกรทั้งหล่อและรวย มีอำนาจหน้าที่ส่งเสริมดาวได้ ภาสกรคือผู้ชายที่สามารถสนองความทะเยอทะยานของดาว ดาวหาทางใกล้ชิดภาสกรโดยผ่านภาสุรี น้องสาวภาสกรที่เป็นหัวหน้าฝ่ายรายการ สินีนาฏพิธีกรและผู้ประกาศข่าวที่เป็นคู่ปรับกับปัญชลีและเจ๊ตุ่น ฝ่ายคอสตูมของสถานี เจ๊ตุ่นอยู่กลุ่มปั่นจักรยานเดียวกับภาสกร วันหยุดดาวจึงตามเจ๊ตุ่นไปปั่นจักรยานด้วย เจ๊ตุ่นดูเจตนาของดาวออก จึงพยายามช่วยดาว เพราะเกลียดนิสัยเอาแต่ใจชอบใช้อำนาจของปัญชลีเป็นทุนเดิม ปัญชลีเห็นดาวใกล้ชิดสนิทสนมกับภาสกร จึงด่าดาวว่าจ้องจับคนรักของตน ดาวตีหน้าใสซื่อ ในขณะที่ภาสกรก็รู้ไม่ทันมารยาหญิง หาว่าปัญชลีหึงไม่เข้าเรื่อง ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างภาสกรกับปัญชลีเริ่มมีปัญหา เก้ สไตลิสต์รุ่นน้องคนสนิทของปัญชลี เตือนสติปัญชลีให้แก้ปัญหาแบบเอาน้ำเย็นเข้าลูบ แต่ปัญชลีไม่ฟัง จนวันหนึ่งเรื่องได้บานปลาย เพราะดาวจงใจยั่วให้ปัญชลีถึงจุดเดือด ปัญชลีตบหน้าดาวกลางงานเลี้ยงของสถานี ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน โดยเฉพาะภาสกร ภาสกรเหนื่อยหน่ายกับปัญชลีมากขึ้นทุกวัน จนอดเปรียบเทียบระหว่างดาวกับปัญชลีไม่ได้ ดาวทำนิสัยอ่อนหวาน น่ารัก ช่างเอาใจ ตรงกันข้ามกับปัญชลี ที่แข็งกระด้าง ก้าวร้าว เอาใจใครไม่เป็น แต่ไม่ว่าปัญชลีจะโวยวายแข็งกระด้างแค่ไหน ภาสกรก็ยังรักเธอ เบื้องหลังชีวิตดาวไม่ได้ใสสะอาดเหมือนที่ดาวบอกใครต่อใคร ดาวอยู่กินกับสรัน แฟนหนุ่มที่เรียนตั้งแต่มหาวิทยาลัย สรันต้องแอบขโมยเงินของครอบครัวมาปรนเปรอดาว เพราะดาวหลอกทุกคนที่สถานีว่าเป็นลูกคุณหนู สรันจึงต้องซื้อข้าวของแพงๆ ให้ดาวเอาไปใช้อวดทุกคน วันหนึ่งสรุนสรันรู้เรื่องนอกใจของดาวจากแพรพันธ์ รุ่นน้องสมัยมหาวิทยาลัยที่ทำงานที่เดียวกับดาว แพรพันธ์บอกสรันว่า ดาวกำลังพยายามจับภาสกร สรันหวงดาวจึงตามมาเฝ้าที่สถานี แต่ดาวก็โกหกสรันว่าจะแต่งงานด้วย สรันจึงเชื่อใจและไม่ตามมาเฝ้าดาวอีก เรื่องปัญชลีตบดาวเป็นข่าวแพร่ออกไป วิไลลักษณ์จึงบังคับให้ปัญชลีกับดาวแถลงข่าวคู่กัน เพื่อสยบข่าวเกาเหลา แต่ดาวซ้อนแผนเอาคลิปที่ปัญชลีตบดาวมาแฉกลางงาน ปัญชลีโกรธด่าว่าดาวที่วางแผนทำลายชื่อเสียงตน แต่ครอบครัวของภาสกรรวมทั้งภาสกรกลับไม่เข้าข้างปัญชลี ปัญชลีจึงประกาศลาออกจากสถานี และขอเลิกกับภาสกร ไม่มีพนักงานคนไหนเห็นใจปัญชลีเลย นอกจากแพรพันธ์กับภานุ น้องชายของภาสกรที่ทำงานอยู่ฝ่ายรายการ ภานุปกปิดสถานะตัวเองว่าเป็นลูกชายของเจ้าของช่อง เพื่อจะได้เรียนรู้งานจากรุ่นพี่ ดาวไม่รู้ว่าภานุเป็นใคร จึงแสดงนิสัยไม่ดีให้ภานุเห็น ภานุเตือนภาสกรว่าดาวไม่ได้ใส่ซื่ออย่างที่เห็น ชีวิตของปัญชลีตกต่ำหนัก ส่วนดาวกลับได้ทุกอย่างที่เป็นของปัญชลีมาเป็นของตน ยกเว้นเพียงอย่างเดียวคือหัวใจของภาสกร ท่ามกลางแรงสนับสนุนของครอบครัวภาสกร ดาวเลยได้ใกล้ชิดกับภาสกรมากขึ้น แต่ภาสกรก็ไม่สามารถตัดใจจากปัญชลีได้ ภาสุรีหลงเชื่อภาพลักษณ์ที่ใส่ซื่อของดาว เลยหันมาเชียร์ดาว และเปิดโอกาสให้ดาวเอาใจพี่ชาย จนภาสกรใจอ่อน เผลอไผลมีความสัมพันธ์กับดาว และต้องยอมคบกับดาว แต่เมื่อดาวได้ทุกอย่างก็กลับออกลายเขี่ยสรันทิ้ง และเริ่มไม่สนใจการงาน เพราะคิดว่าตัวเองกำลังจะสบาย ทุกคนเบื่อหน่ายความประพฤติของดาวมาก ไม่เว้นแม้แต่วิไลลักษณ์แม่ของภาสกร ที่หวังปั้นดาวมาแทนที่ปัญชลี ผิดกับปัญชลีที่เริ่มสำนึกได้ว่าเคยทำงานแบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งจนคนไม่รัก เก้เป็นกำลังใจให้ปัญชลีเปลี่ยนแปลงตนเองและเริ่มต้นใหม่ ภานุชวนปัญชลีกลับมาทำรายการทีวีอีกครั้ง หลังจากที่วิไลลักษณ์สั่งให้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เพื่อขึ้นมานั่งเป็นผู้บริหารร่วม ปัญชลีกลับเข้ามาที่สถานีและได้พบกับภาสกร ทำให้ดาวหึงหวงมาก คอยกีดกันไม่ให้ทั้งสองใกล้ชิดกัน และหาเรื่องปัญชลี สร้างความเบื่อหน่ายให้ภาสกรมาก ความอดทนของภาสกรหมดลง เมื่อจับได้ว่าดาวแอบรับสินบน แลกกับการไม่นำเสนอข่าวในรายการ ซึ่งผิดจรรยาบรรณ ดาวจึงถูกไล่ออกจากทุกรายการ ดาวขอโทษและขอจัดรายการเป็นครั้งสุดท้าย และดาวก็ดักหลังโดยการประกาศว่าตัวเองท้อง ปัญชลีเลยไม่กล้าคืนดีกับภาสกร เพราะภาสกรต้องกลับไปรับผิดชอบในตัวดาว ดาวจึงได้โอกาสเข้าไปอยู่ในบ้านของภาสกร แม้วิไลลักษณ์จะไม่ต้อนรับก็ตาม ดาวทะเลาะกับวิไลลักษณ์และภาสุรีไม่เว้นแต่ละวัน แต่ไม่นานก็พบว่าตัวเองปวดท้อง จึงรีบไปหาหมอ และพบว่าดาวท้องนอกมดลูก ดาวให้เจตุ่นปิดเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะกลัวจะโดนภาสกรทิ้ง เลยหนีไปอยู่ที่คอนโด แต่อาการปวดท้องรุนแรงขึ้นจนเธอสลบ สรันที่แวะมาเยี่ยมดาว ต้องรีบพาดาวส่งโรงพยาบาล และหมอต้องเอาเด็กออกเพื่อความปลอดภัยของตัวดาว ดาวเสียใจมากที่ไม่มีลูกอยู่ในท้องแล้ว แต่ก็ยังทำเหมือนตัวเองท้องต่อไปเพื่อหลอกภาสกร สรันเห็นว่าดาวไม่ยอมรับความจริง จึงคิดจะบอกความจริงให้ภาสกรรู้ แต่ถูกดาวลวงมาที่คอนโด แล้วผลักตกตึกเสียชีวิต ก่อนจะบอกกับทุกคนว่าสรันฆ่าตัวตาย แพรพันธ์และครอบครัวของสรันไม่เชื่อว่าสรันฆ่าตัวตาย แต่ก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดดาว ปัญชลีเลยหาหลักฐานมาแฉดาวว่าแกล้งท้อง ทำให้ภาสกรโกรธมาก ตัดตัดสัมพันธ์กับดาวทันที ดาวสุขภาพทรุดหนักเพราะแผลผ่าตัด สมพรจึงมารับตัวกลับไปดูแลที่สมุทรสงคราม แต่เมื่อโดนสินีนาฏโทรไปยั่วว่าภาสกรกับปัญชลีกลับมาคืนดีกัน ดาวก็โทรให้เจ๊ตุ่นมารับเข้ากรุงเทพ เพื่อจะดักขับรถชนปัญชลี ตุลไม่พอใจที่ดาวทำผิดซ้ำซาก จึงแตกหักกัน ดาวพลั้งมือผลักตุ่นให้รถชนจนบาดเจ็บสาหัส แต่กลัวความผิดจึงหนีตำรวจไปซ่อนตัวในคอนโด จนกระทั่งอาการป่วยย่ำแย่ เพราะติดเชื้อจากแผลผ่าตัด ดาวไม่ยอมให้ใครช่วยเหลือ เพราะกลัวโดนจับ ในที่สุดก็จบชีวิตอย่างเดียวดายภายในห้องคอนโดที่สรัญตายจากไปนั่นเอง หลังการตายของดาวทุกคนอโหสิกรรม และหันมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แพรพันธ์กับภานุคบกันโดยได้รับการสนับสนุนจากวิไลลักษณ์และครอบครัว ขณะที่ภาสกรก็ขอปัญชลีแต่งงาน โดยครั้งนี้ปัญชลีไม่ลังเลอีกแล้ว เพราะไม่อยากสูญเสียภาสกรไปอีก